คำเตือน คลิปนี้มีวาจาที่ถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์มากมายสำหรับใครที่เป็น sensitive หรือว่าเป็นโรคหวั่นไหวอ่อนไหว หรือว่าหวาดกลัวสิ่งใดๆก็ตามง่ายมากเกินไป ขอให้ทุกคนนั้นไปดูคลิปอื่น และคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้การแนะนำและการรับรองจากแพทย์ด้วย เพราะคลิปนี้ทำให้สมองของคุณนั้นระเบิดหรือทำให้คุณนั้นเป็นบ้าได้เลย ถ้าใครไม่ฟังก็ดูคลิปกู เอ่อทิมมี่ช่วยเช็คเสียงหน่อยว่ามันชัดไหม
Test test โอ้ยเสียงมันดังไปไปสักนิดนึง
ฉันปรับเสียงให้แล้ว อ่ะ จะเริ่มการถ่ายทอดสดแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง action
และสวัสดีคุณผู้ชมด้วยเลยนะครับนะวันนี้อยู่ในรายการลูกรักพ่อนั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติของคุณพ่อกันนะครับพ่อผมนั้นคือชื่อจราจรนั่นเองนะครับผมนะไม่ใช่จราจรนะคือเขาชื่อว่าจราแล้วก็นามจรนั่นเองนะครับผมนะลูกของผมเอ้ยไม่ใช่
ขาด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 นายเขาไม่ใช่ลูกของนาย นายเป็นลูกของเขา ต่อไปห้ามพูดผิดนะ อ่าโอเค ถือว่ารอบนี้คือรอบเดียว สาม สอง หนึ่ง action
ตอนนี้ผมก็เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของเขาก็ผมมีแค่คนเดียวนี่แหละเออพ่อพ่อของผมเนี่ยก็ไปอยู่ที่อเมริกานะครับผมนะพ่อผมนี่ก็เคยทำงานเป็นแบบช่างก่อสร้างมาก่อนนั่นเองนะครับอันนี้คือพ่อผมก็จะเคยก่อสร้างตรงนี้ก็คือเคยแบบเอ่อสร้างบ้านเป็นบ้านหลังไม้นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อเติมกระจกด้วยไงครับอืมพ่อผมก็เคยเป็นนักก่อสร้างมาก่อนนั่นเองนะครับผมนะก่อนที่จะมาเป็นทหารในทุกวันนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าพ่อผมนั้นก็จะถูกคัดเลือกเป็นทหารนั่นเองนะครับเพราะว่าพ่อผมนั้นก็ดูค่อนข้างที่จะแข็งแรงนั่นเองนะครับนะณสมัยก่อนนั่นเองนะครับนะตอนนี้พ่อผมก็ได้ไปอยู่ในสนามรบนั่นเองนะครับซึ่งได้สู้กับคนจริงๆนั่นเองนะครับผมนะยิงหัว headshot คือพ่อผมนี่เก่งมากเลยเรื่องการยิงหัวเนี่ยพ่อผมเคยจับ อาร์ พี จี ไปยิงด้วยนะนี่ไงนี่คือ อาร์ พี จี ที่พ่อผมถือแต่ปืนพกพ่อผมก็ถนัดนะพ่อผมเป็นคนชอบหยิบปืนพกมายิงมากกว่านะครับนะอันนี้เป็นปืนพกพ่อผมเคยอยู่ในสนามรบบอกเลยว่าหนาวมากหนาวจริงๆเพราะอากาศมันเย็น <laughs> หนาวมากเลยนะครับผมนะตอนนี้พ่อผมก็อายุก็ราวๆห้าสิบแล้วถ้าหกสิบนี้ก็เกษียณแล้วมั้งหรือห้าสิบนี่แหละผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะเพราะผมก็ยังเด็กนะครับส่วนผมนั้นก็ชื่อทิมมี่นะครับผมนะถ้าใครยังไม่รู้นั่นเองนะครับพ่อผมนั้นชื่อจาจอนั่นเองนะครับโอ้บอกรอบสองแล้วพ่อผมเคยเป็นทหารหน่วยรบ เอ บี ซี มาก่อนนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเป็นคุณพ่อที่สุดยอดมากเลยนะครับเคยรบกับฆ่าคนมาแล้วนับร้อยนั่นเองนะครับผมนะพวกกบฏทั้งนั้นเลยนะครับพ่อผมนี่เก่งมากเลยและถ้าย้อนกลับไปตอนพ่อหนุ่มๆนั้นแล้วพ่อก็ยังซิงอยู่ด้วยก็พ่อนั้นผมก็เคยทำอาหารนั่นเองนะครับผมนะทำอาหารแบบโคตรที่จะเก่งเลยพ่อผมเคยเป็นเชฟด้วยนะและพ่อนั้นก็ไม่เคยที่จะเจ็บเก็บเงินผู้สาวเพราะพ่อนั้นอยากจะเปิดซิงครั้งแรกของเขานั่นเองนะครับจนมันมีผมในวันนี้นั่นเองครับผมชื่อจานั่นเองนะครับผมนะจนมีผมในวันนี้เพราะพ่อนั้นได้เปิดซิงสาวในร้านค้านั่นเองนะครับผมนะจนเขาคลอดออกมาแล้วพ่อก็ไปเก็บได้มานะครับแล้วพ่อก็มาเลี้ยงดูผมนั่นเองนะครับแล้วพ่อผมก็ไปอยู่อเมริกาเรียบร้อย แล้วก็เป็นนักก่อสร้างด้วย นะครับผมนะ ตอนนี้พ่อผมน่าจะเกษียณแล้วมั้งแหละเออ ตอนนี้ถ้าเป็นนับสมัยก่อนพ่อผมก็เคยทำอาหารแบบ โคตรเก่งเลยอะเออ คือทำเคยทำมัสตาร์ดด้วยเคยแบบทุกอย่างเลย สปาเกตตี้แฮมเบอร์เกอร์พ่อผมก็เคยทำนะครับ ก็นี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราวของพ่อผมนะครับผมนะ เรื่องราวของพ่อผมนั้นก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็เคยเป็นทั้งหน่วย เอ บี ซี แล้วก็หน่วยรบพิเศษ แล้วก็เอ่อนักทำอาหาร นักก่อสร้าง ทุกอย่างเลยนะครับสารพัดพ่อนั่นเองนะครับ ก็รักพ่อเหมือนกันนะครับผมนะ ก็ใครที่มีพ่อก็อย่าลืมบอกรักพ่อเยอะๆในวันที่พ่อยังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับ อย่าลืมบอกพ่อรักพ่อเยอะๆนะครับผมนะ ผมชื่อเอ่อคุณจิมมี่นะครับผมนะ ผมก็เป็นคนที่เรียกไม่พูดไม่ค่อยชัดอะเออพูดผิดพูดถูกตลอดเลยก็ขออภัยด้วยกันนะครับผมนะก็ประวัติของคุณพ่อนั้นก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับผมนะยังไม่ได้บอกเลยนะว่าพ่อนั้นชอบกินอะไรหรือว่าพ่อชอบชอบทำอะไรนะครับ เอาละครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับกับรายการลูกรักพ่อนั่นเองนะครับผมนะใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะใครอยากให้ทำรักพ่อ อี พี ต่อไปก็คอมเมนต์กันด้วยบ๊ายบาย